กี่ยวกับการเติมเต็มพลังธาตุเช่นอาจจะผ่านพวกดนตรีกีฬาศิลปะละครหรือว่าพวกศาสตร์ ศิลปะการต่อสู้แบบตะวันออกใดๆก็แล้วแต่ครับ ถ้าเราอยากจะ กระทำการที่เป็นเชิงกิจกรรมอ่ะที่จะสามารถที่จะช่วยขัดเกลาหรือว่าพัฒนา ตัวตรงนี้ไปได้ครับมีตัวอย่างกิจกรรมอะไรบ้างไหมครับเผื่อผู้ฟังจะได้เป็น ทางเลือกเนาะแล้วก็ ทิ้งท่านในคอร์สเนี่ยเดี๋ยวผมจะมี session ที่ ทำงานเกี่ยวกับการเติมเต็มพลังธาตุซึ่งอาจจะผ่านพวกดนตรีกีฬาศิลปะละครหรือว่าพวกศาสตร์ ศิลปะการต่อสู้แบบตะวันออกใดๆก็แล้วแต่ครับอันนี้คือผมจะใช้เรื่อง สมดุลธาตุเข้ามาเติมเต็มพลังธาตุ แบบต่างๆนะครับดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณแต่ว่าเผื่อพี่นัทเนี่ยจะแชร์ในมุมของ Hero Journey เนี่ยที่เขาแนะนำถึง วิธีการหรือว่ากิจกรรมบางอย่างที่ฝึกฝนตัวเองได้ในระยะ ยาวหรือว่าต่อเนื่องครับ
จริงๆตัว Hero Journey เองเนี่ยมันเป็น กรอบคิดในการสะท้อนภาพการเดินทางของมนุษย์เนาะ แล้วก็ในตัวมันเองมันไม่ได้มันให้มุมมองมันให้ framework มันไม่ได้ให้วิธีการ เพราะว่าวิธีการเนี่ยก็อย่างที่บอกอะใน
ครับ
station ต่างๆในจุดต่างๆของแต่ละคนมันก็จะไปเจอไม่เหมือนกันอย่างของคุณมนนี่ก็อาจจะ เครื่องมือนะฮะของวิเศษของเขาก็คืออาจจะคือแปลงผักไง นะฮะอะไรเงี้ยคือมันเยอะถ้าจะพูดถึง เครื่องมือที่จะให้พลังให้การเรียนรู้นะ แต่แล้วถ้าเป็น ทาง เครื่องมือทางศาสนา นะครับการสวดมนต์การ นั่งสมาธิการฝึกสติ ในรู้ตื่นรู้ในร่างกายก็เป็นเครื่องมือที่ เราใช้กันเยอะอยู่แล้ว นะฮะหรือว่ารู้จักดีใช้หรือไม่ใช้นี่ไม่รู้ละแต่ว่ารู้จักใช่ไหม ส่วนด้านที่เป็น psychology ตอนนี้ก็มีมากขึ้น นะฮะในการทำความเข้าใจกับกลไกการทำงานของจิตใจตัวเองที่ไม่ใช่การไม่จำเป็นต้องเป็นการบำบัดนะแต่มันคือการเข้าใจตัวเองนะเครื่องมืออย่าง การสื่อสารอย่างสันติ non-violent communication พูดถึง need นะฮะเรื่อง feeling นะฮะหรือ Satir Model นะก็เป็นความรู้ทางจิตวิทยาที่ผมรู้สึกว่ามีประโยชน์มาก